นะลูก
สบายดีปะลุงเลยลูกเด้อสองสี่หก
สบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
แล้วคุณยาย ให้ขาเอาได้ค่ะ
อืม สองสี่หก
ตอนนี้ก็เตรียม ห่อข้าวสลากพี่น้องมื้อนี้ห่อข้าวสลากเนาะ
ข่าวยังนี่
วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่เจ็ดหรือที่แปดบ่
เรียกเขาห่อนนี่เด้อ
ที่เจ็ดพี่น้องที่เจ็ดเดือนกันยาสองพันยี่สิบห้า
แกแห้งมัน
สบายดีป่ะลุง
พากันเตรียม
อ่ะสบายดีไหม
สบายดีป่ะลุง
ต่อยเบอร์ใจไหมครับ
คุณตาคุณยาย ห่อข้าวสลากนี่สิเป็นตอนเที่ยงพี่น้องคันห่อข้าวประดับประดินนะตอนเช้าตอนมืดเลย ตอนนี้กำลัง
ล่าง ไม่เห็นนะ
เตรียมพี่น้อง
แอปเปิ้ล
ผลไม้เก้าอย่างบ่เฮ้ยหรือว่าแล้วแต่
มันกลัวแล้วเจ้า
แล้วแต่ไผมีเนาะ อาหารการกินก็แล้วแต่ไผมีพี่น้อง
กินบอกอ่ะ
คือบ่เห็นมีปิ้งกบซะ
นี่
บ่ปิ้งกบปิ้งปลา ปิ้งซีนแมงคับ
โดยเอาลงมานั่งขาดู
กุ้ง แล้วก็พวกหมักมั่วหยังหลายอย่างพี่น้อง
ดู
โดยเออแอปเปิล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  ตอนนี้ฝนก็ตก โอ้ย จะว่าน้ำสิแกงวันพระใหญ่บ่จ๊ะ
ให้ดูเขามา
หยัง ว่าหยังนะ
มือมันนะ
เป็นตาฝนเป็นตาน้ำแตกแกงวันพระอะไร
นี่จะมาตกในบ้านเฮานี่จ้ะ
โอ้ยอย่าไปว้าวเฮ้ยเอ้ย ก็ทั่วเมื่อนั่นแหละ
แห้งอยู่ในบ้านแห้งเลย
โอ้เลี้ยวไปจนบ่อยากอันนั้นเนาะทางบ้านนะ
โอ้เจ้าอยู่บ้านก็แห้ง
แห้งนะในบ้านนะมึงเนี่ยเลี้ยวไปนะ
บ้านอยู่หน้าผัดบ่ได้แห้ง ไม่เดียว
บ้านนี้แล้วนี่
แห้งอะไรเยอะ
พากันเตรียม เฮ็ดห่อข้าวพี่น้อง
หน่อไม้ได้เยอะแล้วไปปอกหน่อไม้นะ หน่อไม้มาเออ มาแตงเอามาให้อ่ะ
เจ้าก็ไปเอามาแล้วเจ้าเอื้อเราเตรียมตอง
ยังเลยยังมาเขียมาคือยังไรอ่ะ
แม่ก็นั่น
อ้อยเด้ออ้อย
อ้อยได้แล้ว
บ่ได้อ้อยเขา
เด้นี่อ้อยที่พระเขา
ขณะเตรียมห่อข้าวเนาะ
เปิ้ล
ทางนี้ลุงกับป้าเพิ่นก็เตรียมผ้าขาว นี่สิผ้าขาวนี่เฮ็ดสองเทื่อเลย
รอบสองจ้า
รอบสองพี่น้องรอบเช้าก็เฮ็ดไปแล้วอันนี้รอบ
เข้าแล้วแล้ว
อันนี้รอบเที่ยงมาซันเพลบัดนี้ ก็สิมีคือกันนั่นแหละพี่น้องเนาะมีกล้วยมีหมากอื้อมี หน่อไม้ข้าวต้มขนม แม่ชีกำลังลาบซี้น เว้าหยังก็จักสิได้ยินหรือบ่ โอ้ยพายุก็เข้า หึ่นๆเลย
เนี่ยบ่มีบ่มีหาบ่มีอันเนี้ยติดสัญญาคุมบ่เพื่อไอ้นี่
นี่ก็ลาบซี้นพี่น้องเพิ่น นี่พี่น้องฝน โอ้ยพอดีทางเปื้อน โอ้ บ่ได้เปื้อนได้แห้งอะไรหรอ อ๋อ แห้งคักแห้งอะไรหรอโอ้ย อ่าโต แห้งขนาดเลย โอ้ย เทลงมาอากๆเลย อย่าเล่นมีด จักสิได้ยินหรือบ่ป้าลุงหมู ฝนแห้งอะไร หยา มักส้มก็มี แม่น ขอโทษขออภัยเด้อ ลุงกีบลาบซีน โอ้ เขานี่ขาดบ่ได้เขา โอ้
เฮ็ดแล้วจังโต๊ะว่า
ยัน ยันพ้นห้ามอยู่
ได้ไง
เฮ้ย เนี่ยเฮ้ยบาท
นะ พอดีชิปเลย มักชมลูกมักชม เออเพิ่นเตรียม ตองสิห่อเอาเถินห่อเถิน
ท้องไม่หก
หยัง
ท้องไม่หก
เตรียมของยังบ่แล้วอยู่ หมากกระบก กระบกก็มี ปลาของแม่ของแม่ ของแม่ โอ้ย ของแม่ลูก หามสิเฮ็ดหยัง เก่ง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  เออดังทาชะไมแม่มา หยัง เออขยามันลูก เออ เดี๋ยวนางลงนางลง แห้งอะเรียรอเนาะ
โอ้ยวันยังสอนอ่ะ
ยัง
โอ้ยวันยังสอน
อย่าหาเฮ็ด อย่าเฮ็ดมันสิกัดมือ ก่อนก่อนก่อน โอ้ย
เฮ้ยนี่ ไม่นั่น เฮ้ยมาเอาลูก เออ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ที่ได้
จัดการเลยเลย
นะ ครบแล้วบ่ ใช้ใช้หมากกระทันนะ เฮ้ย บ่มี ก็ได้บ่มีกับพอใส่เนาะ บ่มีแต่หมากกระทันนั่นแหละเนาะ กับหมากเงาะหมากเงาะเด้คือเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ เอามาหน่อยไหม โอ้โห
แล้วเนี่ยได้นี่แม่ไหม
กินโลกขันอยาก เว้นกินซะ โดยเอาไว้พ่อแม่พ่อเลย อย่าเฮ็ดได้ลูกอย่าเฮ็ดได้ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด มันสิบาดมือเจ้าของ
อืมพอแล้วประมาณ
จักห่อเฮ็ดเนี่ย เออคันขับประดับประดินนะเก้าบ่ เขาสร้างอาชีพโดย
ใส่ห่อข้าวลูก
ใส่ห่อข้าวลูก
มามาจะได้เรียก
เอาไปให้เจ้าเอ้ยได้ไหม
ยังแต่หมักเงาะอันนี้ กับหมักแตง
อย่างแรกก็ต้องขับก่อน หยุด หยุดตกแล้ว
สองสี่สองสี่หก
ไอ้อ่าข้าวต้มตัด นึ่งกลอย
โอ้
ลาบเนื้อ
คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ
แตงโม
เจ้าเอ้ยบรรยายเลย
มันแก้ว
ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี
มันไข่นะ